ชิมน้ำทะเลยัง
ชิมแล้วเค็ม
เค็มกับเกลือไหม
เค็มสนุกไหมคะ
สนุกดิ
โอ้สนุกค่ะพี่น้องอ้าวเที่ยวทะเลเป็นยังไงบ้างคะ
เมาค่ะ
ที่บอกว่าสวัสดีไม่ได้นะต้องบอกว่าสบายดีพี่น้องชาวลาว
อ่า
สบายดีแล้ว
สบายดีพี่น้องชาวลาว
สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเด้อวันนี้ก็ชาวนายสิพามาชมทะเลนะพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆคลื่นน้ำทะเลพี่น้องสวยงามหลายสาวนายก็เพิ่งมาครั้งแรกนะพี่น้องเนาะบ่เคยเล่นน้ำทะเลนะพี่น้องไปไปชมกันเลยจ้า เย็น แต่ยังไม่ได้ลงเล่นน้ำเด้อพี่น้อง น้ำทะเล คลื่นสวยหลาย สวยงามขนาดเลย นี่ก็ มากันหลายคนอยู่พี่น้องเขาพักอยู่หอพักอยู่พี่น้องชาวนายก็เลยเดินออกมา ชมบรรยากาศพี่น้องคือน้ำทะเลสวยงามดีก็จะ งามหลาย ยังไม่ได้ลงเล่นนะพี่น้องเอ้ย คือสิเย็นคักแม่ มาหาดทะเลแต่ยังไม่ได้ลงได้ ไป ไป โอ้ยน้ำน่าลงยัง เว้ยถอดเกิบกันนะ เย็นแล้วพี่น้อง โอ้ย เย็นหลายพี่น้องอ่าน้องกับลูกสาวพี่น้องนี่ มาครั้งแรกในชีวิตของสาวในพี่น้องบ่เคยเห็นทะเลเนาะว่าทะเลเป็นจังใดก่อนลงมาครั้งแรกกับชิมน้ำก็ได้พี่น้อง เค็มได้พี่น้อง เค็มแห้งอยู่ตรงนั้นก็ได้ลูกมันมาอยู่ นี่ คลื่นสวยงามหลายพี่น้องบ้า ยามแรงๆก็มี นักท่องเที่ยวอยู่พี่น้อง บรรยากาศ น้องเด้อเท่าแก่พามาเที่ยวครั้งแรกเนี่ยพี่น้อง น้ำทะเลเค็มคักขนาดเลย โอ้ย สวยงามไหมลี สวยงามคัก ไป เดี๋ยวค่อยเล่นพี่น้อง สวยงามขนาดเลย งามไหมลีเด้อพี่น้องเอ้ยนะ ขึ้น เย็นสบาย เย็นคักเลยพี่น้องเอ้ย นาน เท่าแก่ก็ลงมานำพี่น้อง เกิบคอย มะนาวคู่นี้มาเลย เจ๊ มาสัมภาษณ์เจกันแล้วกันนะคะ เจ๊คะเข้ากล้องด้วยค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่พาพวกหนูมาเที่ยวนะคะ มาลายนะคะเฮียกับเจ๊นะคะ
ค่ะ ได้เห็นทะเลเป็นไงบ้าง
ดีใจหลายพี่น้อง
เออทะเลสวยไหม
สวยสวยมากค่ะ
ลองลองลองชิมน้ำทะเลยัง
ชิมแล้วเค็ม
<laughs> เค็มกับเกลือไหม
เค็ม ชิมแล้วค่ะ
เออดีใจดีใจที่พามาทะเลได้เห็นทะเลกันนะ
อันนี้ส่วนนี้ก็เท่าแก่นะคะพี่น้อง
มามานั่งด้วยกันมานั่งด้วยกันเลยเฮีย
กำลังแกะอยู่กำลังแกะอยู่
อ๋อ
เสือไม่ติดเสือติดอยู่ครับ เดี๋ยวเขาแกะเสือก่อน
บรรยากาศกันยามเย็นๆแล้วตอนแรกๆนะพี่น้องเนาะ
มันต้องมาเย็นๆแหละเช้าๆตอนบ่ายเรามาเมื่อกี้มันร้อนไปหน่อย
คลื่นมันสวยงาม
เขามีเล่นเซิร์ฟด้วยนะ
นี่อันนี้เล่นเซิร์ฟแต่เฮียเล่นไม่เป็น
โอเคเดี๋ยว
ตามมา
เอาไปจะถ่ายเด็กๆมันก็ได้เนี่ยเด็กๆเล่นทรายกันนะ
ซอครับ วันนี้ดีใจไหมครับที่มาเที่ยวทะเล
อืม
ดีใจไหมครับ อ่ะพูดดิดีใจไหมครับ
ดีใจดีใจดีใจ
อ่ะสวัสดีก่อนสวัสดี เอฟ ซี พี่นายก่อนสวัสดีครับวันนี้มาเที่ยวทะเลดีใจไหมครับ ดีใจครับพี่น้อง อันนี้เป็นลูกลูกพี่แล้วพี่จ๊าพี่น้อง ไหน พี่พันธุ์คะ มาเที่ยวทะเลดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
อ่ะสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีกล้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเที่ยวทะเลใช่ไหมคะ
วันนี้ไปทะเลไหมที่
สนุกไหมคะ
สนุกดิ
โอ้สนุกค่ะพี่น้องเอ้า
แต่ว่ามี
เบอร์มาฟังลูกสาวกันเด้อพี่น้องเด้อ
มีทุกคนเล่นโกนะ
ดีใจไหมลูกที่มาเที่ยวทะเล
ดีใจ
สวัสดีครับก่อนสิเลยสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาเที่ยวทะเลสนุกไหมลูก
สนุกครับ
สนุกค่ะพี่น้อง <laughs> อ้าม่วนหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่ไปล้างแก้วอ่ะ
อ่ะ ดีใจไหมลูกมาเที่ยวทะเล
ดีใจครับ
ดีใจอ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
ดีครับ
อ่ะในช่วงนี้ลูกสาวครับดีใจไหมลูก อ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะ อืม อันนี้ก็เป็นเท่าแก่แล้วพี่น้องเด้ออ่ะสัมภาษณ์ก็ได้นะตัง
เป็นไงสนุกไหม
สนุกมากๆค่ะ
เขาดีใจที่ได้พาพามาเที่ยวกันนะ
ดีใจดีใจละลายที่มาเที่ยวทะเลนะคะ
เพราะว่ามันติดโควิดมาก็ตั้งสองปีแล้วนะเขาเรียกอะไรนะเกือบสามปีที่ไม่ได้มา
แม่ แม่
ใช่ป่ะเออได้มาเที่ยวทะเลกันก็ก็ดีสะอาดดีที่นี่สงบ
ดีใจ ที่เท่าแกมาพามาเที่ยวทะเลที่หัวหินใช่ไหมคะ
อันนี้ปรานบุรีเลยหัวหินมาหน่อย
อ๋อ
เลยจากหัวหินมาอีก เขากะโหลกเอ่อปราณบุรี
เขาก็โหลก
เป็นจังหวัดเป็นอำเภอที่เลยมาจากหัวหิน ถ้าพี่น้องชาวลาว มีโอกาสก็อยากเชิญชวนมาเที่ยวที่นี่จะสงบแล้วก็คนไม่พลุกพล่าน
น้ำทะเลก็นั่งเล่นมาก
เนี่ยดูชายหาด
สวยมาก
ถ้าเราไปไปที่อื่นบางทีคนมันจะเยอะแล้วเราจะอึดอัด
จ้า ขอบคุณค่ะ
จ้า
อันนี้สมบัติคนลาวมาแต่ลาวเด้อพี่น้องเด้อน้องชายขอควรนะพี่น้อง
ไปดีพี่น้อง
เป็นจังได ดีใจบ่
โอ้ดีใจตื่นเต้นดิ
ดีใจหลายตื่นเต้นโอ้
เออตื่นเต้น
ยตื่นเต้นหลายพี่น้อง ลงน้ำทะเลหรือยัง
ลงแล้ว
ลงแล้วเค็มบ่
เข้ม
อ๋อเค็มนะพี่น้อง บรรยากาศคือเห็นนะคะพี่น้องเย็น
บรรยากาศก็ดีดี
อันนี้เราเราต้องมาสัมผัส ลูกพี่แล้วเนาะพี่น้อง ลูกพี่คะ ขอสัมภาษณ์หน่อยหนึ่งนะคะ มาเที่ยวทะเลเป็นยังไงบ้างคะ
เมาค่ะ หน้า
อันนี้
หน้ากูเมายัง
อันนี้ต้อนรับมากนะคะ
เออ
ยังเลยค่ะยังสวยอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะช่องไหนช่องไหนเนี่ยช่องไหน
ชอบกินไปแซ่บไปในชาแนลค่ะ
ช่อง อ๋อ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้กำลังพอดีสวยเลยนะคะพี่น้องบรรยากาศก็สวยเหมือนคนเลยนะคะ
<laughs> ใช่เออ สวยเหมือนคนอ่ะ
ดีใจนะ
ดีค่ะดีโน่นแพนมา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 โน่น
เดี๋ยวจะพาลงน้ำทะเลแล้วค่ะ
เราจะเล่นน้ำละแพนมาโน่นแพนมาโน่น
สบายดี
อ่าเดี๋ยวนะ
เจเฮียนะคะ
เมื่อกี้
<laughs> อันนี้ต้องใส่ไม้นะคะพี่น้อง
เมื่อกี้ อ่า เมื่อกี้บอกว่าเมื่อกี้บอกว่าสวัสดีไม่ได้นะต้องบอกว่า
สบาย
สบายดีพี่น้องชาวลาว อ่ะ
เจด้วยนะคะ
อ่ะสบายดีแล้ว
อ่ะ สบายดีพี่น้องชาวลาว
วันนี้ก็มาเที่ยวทะเลที่ที่ไหนนะคะ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอปราณบุรี
อ๋อ คือสาวในบ่ฮู้เนาะพี่น้องก็ต้องถามเขาแกละเฮียเนาะพี่น้องนะ
ไม่ไกลจากหัวหินเลยหัวหินมานิดหน่อย น่าเที่ยวน่าเที่ยวสงบ
ทะเลเป็นส่วนตัว
จ้าขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆจ้า
สบายดีสบายดี
<laughs> อ่าคลิปต่อไป ตอนนี้ก็พาชมทะเลก่อนนะคะ มันหยังอันนี้ มาชมบรรยากาศทะเลเด้อพี่น้องนี่ชายหาดริมชายหาด อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สาวในก็ขอบคุณ เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องถ้าติดตามรับชมก็ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลเป็นกำลังใจให้พ่อโฮกับสาวในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้สาวลาวคนนี้เนี่ยเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณสวัสดีสบายดี